วันนี้เราจะมาดูกันว่าเหรียญ Pi ที่เราขุดครับผม สามารถไปซื้อ หรือว่าจับจ่ายใช้สอยกับเหรียญ Pi นี้ยังไง มาดูกันนะครับ นี่คือสินค้าครับผมที่ว่าเราใช้แค่ สิบห้า Pi เราก็ซื้อเนี่ยซื้อได้แล้ว สี่ร้อย Pi เนี่ยสเก็ตบอร์ด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า Pi ว้าว ดูดิครับ ดูดิครับ คุณเห็นอะไรไหม สินค้าจาก Pi Network Market คุณเห็นไหมครับนี่อะไร ว้าว มันซื้อได้ สิ้นปีโอ้โหดูดิ โอ้ อะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ยสินค้าของผม โอ้ ดูดิครับ สิบเก้า Pi สิบ Pi โอ้ ซื้อซื้อกางเกงยีนได้ด้วยซื้อโอ้ เยอะแยะเลย โอ้ อะไรเนี่ย เต็มไปหมดของสินค้า ว้าว ดูสิครับ โอ้ร้อย Pi ดูสิครับนั่นอะไร กดเข้าไปดูสิครับ คืออะไร ว้าว ดูสิ นาฬิกา สุดๆไปเลย ผมบอกแล้วอย่าทำเล่น ถ้ามา มาอยู่ในทีมผมมาเดียวๆ นี่ ดูดิ อะไรเนี่ย เข้าไปดูดิ เนี่ย มันซื้อสินค้าได้ ทำเล่นไปคุณรีบขุด เนี่ยเราเข้ามาดู เห็นไหม นั่น เรือห้า Pi มันดูดิ โอ้ สินค้าเยอะแยะเลยนะ สุดยอดไปเลย เห็นไหม กดแบ็กไป โอ้ สุดๆ ดูดิ โอ้ สเก็ตบอร์ด โอ้ สุดๆ เยอะแยะสมุดเนี่ย โอ้ ใช้รหัสเชิญของผมนะ บอลหนึ่ง B O N หนึ่งหนึ่งเก้า นะทุกคน Best Seller โอ้ เต็มไปหมดเลยเนี่ยอะไรนะครับ ว้าว นะ รองเท้าเลยเต็มไปหมดนี่มีรถด้วยเดี๋ยว อันนี้เซลล์ แต่มันเล่นไม่รีบขุดนะ ดูดิ อืม เนี่ยตอนเนี้ยผมให้แม่กับน้องเนี่ยขุดแล้วนะ ตอนนี้แม่ผมก็สนใจแล้วนะขุด ขอขุดไว้ซื้อเครื่องสำอางอะไรพวกเนี้ยของผู้หญิงอะ ซื้อนู่นซื้อนี่เนี่ยเขาเก็บไว้เนี่ยซื้อรองเท้าซื้ออะไร ส่วนน้องสาวก็ เหมือนกัน ไว้จะว่าเก็บขุดไว้ไว้ซื้อเครื่องสำอางอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยดูดิโอ้ มีให้เที่ยวอะไรด้วยเนี่ยดูดิโอ้ น่าหนุกน่าสนุกนะเนี่ยต่อไปอนาคตเนี่ย มันใช้เหรียญแลกได้อะทำเล่นไป ว้าวดูดิ ดูดิโอ้ ดูดิโอ้ โมเดลรถอะไรนี่เต็มไปหมดเลย รองเท้าไนกี้แอร์จอร์แดนโอ้วันนี้ดูดิ โอ้ แอร์จอร์แดนหกสิบ Pi โอ้ คุณดูสิครับ โอ้ดูสิครับดูสิครับโอ้ สุดยอด ว้าว แอร์จอโอ้ โอ้ดูดิ สุดยอดไหมอ่ะดูดิ เนี่ยดูดิ ก็คร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับผมยังไงก็ ติดตามกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใน ใต้คอมเมนต์นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับ